น้ำเป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน ในจังหวัดแพร่ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ใช้น้ำเป็นปัจจัยการผลิต แต่จังหวัดแพร่ก็ประสบปัญหาน้ำป่าไหลหลากในฤดูฝน ในขณะเดียวกันก็ประสบปัญหาภัยแล้งในพื้นที่เดียวกัน องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่จึงจัดตั้งศูนย์บริหารจัดการน้ำจังหวัดแพร่ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างจังหวัดแพร่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ และสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชน เพื่อจัดทำข้อมูลในการแก้ไขปัญหาภาวะท่วมแล้งซ้ำซาก บ้านเหล่าเหนือ ตำบลบ้านกลาง อำเภอสอง เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค และน้ำเพื่อการเกษตรในทุกปี จึงมีความต้องการให้หน่วยงานของรัฐเข้ามาช่วยเหลือในการบริหารจัดการน้ำในชุมชน แต่ขาดข้อมูลและสภาพปัญหาแหล่งน้ำในชุมชน องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่จึงมีแนวคิดใช้การบริหารจัดการแบบ DSLM คือการจัดทำผังน้ำ ทำข้อมูลพื้นที่รับน้ำฝน พื้นที่ประสบภัยแล้ง และพื้นที่น้ำท่วม นำไปสู่การจัดทำผังน้ำระดับตำบล และแหล่งน้ำใน 8 อำเภอ เพื่อแก้ไขปัญหาอุทกภัย ดินโคลนถล่ม และภัยแล้ง โดยทำ MOU ร่วมกับสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชน ในการให้ความรู้การจัดทำผังน้ำ เพื่อการบริหารจัดการน้ำ และใช้ข้อมูลจากผู้นำหมู่บ้าน ปราชญ์ชาวบ้าน และประชาชนในชุมชน เขียนผังน้ำชุมชนของหมู่บ้านตนเอง ขยายการจัดทำผังน้ำไปยังหมู่บ้านตำบลต่างๆ จนครบทั้งหมดของจังหวัดแพร่ จากผังน้ำเขียนมือ พัฒนาสู่ผังน้ำออนไลน์ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่าย นำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดและรวดเร็ว โครงการนวัตกรรมผังน้ำเพื่อการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ทราบถึงเส้นทางน้ำในชุมชน สามารถนำข้อมูลไปใช้ในการบริหารจัดการในพื้นที่ของตนเอง และเป็นข้อมูลประกอบการขอรับงบประมาณสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน สามารถเข้าถึงเส้นทางน้ำในพื้นที่จังหวัดแพร่ทั้งหมดผ่านผังน้ำออนไลน์ ส่งเสริมให้ผู้นำหมู่บ้าน ปราชญ์ชาวบ้าน ประชาชนในชุมชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีส่วนร่วมในการสะท้อนสภาพปัญหาในชุมชนของตนเอง จัดทำข้อมูล ตลอดจนแนวทางในการแก้ไขปัญหา และการบริหารจัดการน้ำชุมชนด้วยตนเอง โดยจัดการเรียนรู้ผ่านโรงเรียนบริหารจัดการน้ำ การบริหารจัดการน้ำแบบพึ่งพาตนเองในกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมที่ 1 การอบรมการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน โดยหลักการ DSLM การจัดทำผังน้ำเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ เป็นผังแสดงการเชื่อมโยงโครงข่ายน้ำ โดยใช้สัญลักษณ์แทนแหล่งน้ำ และโครงสร้างทางชลศาสตร์ เช่น แม่น้ำ คลอง อ่างเก็บน้ำ ฝาย ประตูเปิดปิดบานระบายน้ำ เพื่อให้เข้าใจได้ง่าย และเป็นเครื่องมืออธิบายภาพรวม และวางแผนบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ กิจกรรมที่ 2 การอบรมเชิงปฏิบัติการการใช้เทคโนโลยี เพื่อการจัดเก็บข้อมูล โดยใช้แอปพลิเคชัน GPS บนโทรศัพท์มือถือ เป็นแอปพลิเคชันฟรีที่นำมาประยุกต์ใช้เพื่อระบุพิกัดบนแผนที่ดาวเทียมของโครงข่ายน้ำและพื้นที่ เช่น พื้นที่ทำการเกษตรกรรมของประชาชน การกำหนดเส้นทางเป็นต้น ฝึกใช้แผนที่ดาวเทียมสำหรับวิเคราะห์ทิศทางการไหลของน้ำ การเชื่อมโยงระบบน้ำมาประกอบกับการใช้แอปพลิเคชัน GPS กิจกรรมที่ 3 การจัดทำสมดุลน้ำเบื้องต้น เมื่อได้ข้อมูลความต้องการใช้น้ำอุปโภคบริโภค น้ำเพื่อการเกษตรและเลี้ยงสัตว์ จำนวนพื้นที่เพาะปลูก ชนิดของพืชที่ปลูก วิเคราะห์ความต้องการใช้น้ำที่แท้จริง โดยข้อมูลที่ได้จะนำมาจัดทำแผนงานจัดหาแหล่งน้ำกรณีปริมาณน้ำไม่เพียงพอ หรือบริหารจัดการแหล่งน้ำที่มีอยู่ให้เกิดความสมดุล นำไปสู่การแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำของชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความโดดเด่นของโครงการนวัตกรรม มีภาคีเครือข่ายชุมชน ภาครัฐ เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดทำผังน้ำ ทำให้เกิดความร่วมมือที่เข้มแข็ง เป็นหุ้นส่วนความร่วมมือในการพัฒนาที่ยั่งยืน ความสอดคล้องของโครงการนวัตกรรมกับสภาพปัญหาท้องถิ่น ข้อมูลสามารถปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์น้ำที่เป็นปัจจุบัน โดยคนในชุมชน จากผังน้ำเขียนมือ องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบันบนผังน้ำออนไลน์ ทำให้ประชาชนทั่วไปเข้าถึงข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน สามารถนำไปต่อยอดและประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการน้ำในสภาวะวิกฤต เช่น สถานการณ์น้ำท่วม สถานการณ์ภัยแล้ง ใช้ประกอบการตัดสินใจในการปรับปรุง หรือก่อสร้างโครงสร้างทางชลศาสตร์ในแหล่งน้ำนั้นๆ และที่สำคัญ คนในชุมชนสามารถส่งต่อองค์ความรู้ในระบบ ผังน้ำเพื่อการบริหารจัดการน้ำให้กับชุมชนอื่นๆได้ หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องสามารถนำข้อมูลไปใช้ในการตัดสินใจในการให้ความช่วยเหลือกรณีพื้นที่ประสบปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ ผลลัพธ์ของการจัดทำผังน้ำทำให้เรามีผังน้ำทำมือจากชุมชน เพื่อวางแผนบริหารจัดการน้ำจำนวน 32 ผัง พัฒนาสู่ผังน้ำเพื่อการบริหารจัดการน้ำ เป็นผังชาร์ตที่เขียนขึ้นโดยระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อง่ายต่อการจัดเก็บข้อมูลและรวบรวมข้อมูล ชัดเจนตามสัญลักษณ์จำนวน 32 ผัง และมีผังน้ำออนไลน์ที่ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายจำนวน1ผัง ผ่านเว็บแอปพลิเคชัน มีผู้เข้าชมกว่า 130,000 ครั้ง มีโรงเรียนบริหารจัดการน้ำใน 32 ตำบล โดยมีนักเรียนที่ประกอบไปด้วยผู้นำชุมชน ปราชญ์ชาวบ้าน และประชาชนในพื้นที่ บริหารในรูปแบบของคณะกรรมการ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เป็นที่ปรึกษา ทั้งนี้เพื่อให้คณะกรรมการสามารถบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ชุมชน ปรับปรุงข้อมูล และแก้ไขปัญหาในพื้นที่ชุมชนด้วยตนเอง ผังน้ำออนไลน์นอกจากจะแสดงเส้นทางน้ำ อ่างเก็บน้ำ ปริมาณน้ำ จะมีการพัฒนาระบบให้เข้าถึงการวัดปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำแต่ละแห่ง เพื่อใช้เป็นข้อมูลประกอบการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง และอุทกภัยในอนาคตต่อไป
ครับสวัสดีครับผมผู้ใหญ่กังสดาลพรหมเสนนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยขึมหมู่ที่3ตำบลน้ำเลาอำเภอรองกวางจังหวัดแพร่นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์นะครับการบริหารจัดการน้ำนะครับของบ้านห้วยขึมหมู่ที่3นะครับ จากเมื่อก่อนนะครับปี 2557 นะครับบ้านห้วยขึมหมู่ที่3เป็นหมู่บ้านที่ประสบปัญหาในเรื่องของทั้งอุทกภัยแล้วก็ภัยแล้งนะครับในปีเดียวกันนะครับเนาะก็ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะครับก็ประสบปัญหาในเรื่องของภัยแล้งนะครับ แล้วก็ในปี 2560 นะครับเราประสบปัญหาในเรื่องของอุทกภัยนะครับได้รับความเสียหายทั้งบ้านเรือนของพี่น้องประชาชน แล้วก็ พืชพันธุ์นะครับทางการเกษตรนะครับได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากนะครับเราได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นะครับได้เข้าร่วม ในการศึกษาเรียนรู้เรื่องโรงเรียนบริหารจัดการน้ำแบบพึ่งพาตนเองนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้นะครับในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็น GPS นะครับแล้วก็ที่สำคัญเราได้เรียนรู้ในเรื่องของการเขียนผังน้ำชุมชนขึ้นมานะครับซึ่งผังน้ำชุมชนเองณปัจจุบันนะครับก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำชุมชนเป็นอย่างมากนะครับในปี 2561 นะครับเราได้ยื่นโครงการนะครับในการสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยขึมโยธินอุทกพัฒนานะครับซึ่งเห็นอยู่ด้านหลังของผมนี่เองนะครับโดยการสำรวจโดยใช้ผังน้ำนะครับผังน้ำชุมชนเป็นหัวใจสำคัญในการเขียนพื้นที่นะครับเนื่องจากว่าเราจะได้รู้ว่าลำน้ำลำห้วยนะครับสาขาไหนบ้างที่จะมา รวมกันณจุดนี้นะครับซึ่ง การเขียนผังน้ำขึ้นมาเนี่ยก็ใช้ประสบการณ์ของผู้ สูงอายุนะครับในชุมชนนะครับหรือว่าผู้ที่มีความรู้นะครับในเรื่องของการลำห้วยลำธารอะไรต่างๆนะครับจน เกิดเป็นผังน้ำชุมชนขึ้นมานะครับการก่อสร้างในครั้งนี้นะครับเราได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นะครับในเรื่องของการประสานงานนะครับให้กับมูลที่อุทกพัฒน์นะครับแล้วก็ทหารช่างราชบุรีนะครับหลังจากที่เราได้รับการสนับสนุนจากมูลที่อุทกพัฒน์นะครับได้สร้างอ่างเก็บน้ำห้วยขึมโยธินอุทกพัฒนาขึ้นมานะครับ เราก็ยังใช้ผังน้ำนะครับชุมชนให้เป็นประโยชน์นะครับในเรื่องของการขุดลอกนะครับเนาะได้รับงบประมาณจากทางมูลนิธิอุทกพัฒน์นะครับทำการขุดลอกทั้งหมด 11 กิโลเมตรนะครับเพื่อในการกักเก็บน้ำนะครับแล้วก็สร้างฝายตามลำห้วยต่างๆนะครับ เราเห็นได้ว่านะครับการ ศึกษานะครับภูมิศาสตร์นะครับในพื้นที่ของเราโดยใช้ผังน้ำที่เราเรียนรู้นะครับจากพื้นที่จริงแล้วก็ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับเอามาเขียนเป็นผังน้ำสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับจนปัจจุบันนี้นะครับเรามีการ สูบน้ำนะครับจากอ่างเก็บน้ำห้วยขึมนะครับเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่มีระบบชลประทานนะครับโดยใช้ระบบท่อนะครับซึ่งสามารถทำให้เกษตรกรนะครับเปลี่ยนอาชีพจากเดิมนะครับการทำเกษตรกรแบบเชิงเดี่ยวนะครับปลูกข้าวโพดอย่างเดียวนะครับจนปัจจุบันเรามีเกษตรกรนะครับมากถึง15รายนะครับที่สามารถสร้างงานในเรื่องของทำเกษตรแบบผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับด้วยการบริหารจัดการน้ำนะครับที่ดีนะครับโดยใช้ผังน้ำชุมชนเป็นหลักนะครับในการทำงานในครั้งนี้นะครับครับปัจจุบันนะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นะครับโดยศูนย์บริหารจัดการน้ำจังหวัดแพร่นะครับได้พัฒนานะครับในเรื่องของผังน้ำนะครับในเรื่องของระบบผังน้ำออนไลน์นะครับซึ่งชุมชนเองนะครับก็ได้นำผังน้ำนี่เรียกว่าผังน้ำออนไลน์นะครับมาใช้ประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นการพยากรณ์นะครับอากาศไว้ล่วงหน้าหรือแม้กระทั่งปริมาณน้ำฝนที่ตกเหนืออ่างของเรานะครับรวมถึง ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับที่มีน้ำเพียงพอขนาดไหนที่จะทำการเกษตรนะครับแล้วก็ผังน้ำออนไลน์นะครับปัจจุบันเราสามารถดูนะครับได้ทั้งจังหวัดนะครับซึ่งเป็นประโยชน์กับประชาชนโดยทั่วไปนะครับแล้วก็หน่วยงานราชการที่จะนำมาใช้ประโยชน์อย่างแท้จริงนะครับโดยปัจจุบันนะครับผังน้ำออนไลน์สามารถเข้าไปดูได้ ในเว็บไซต์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นะครับศูนย์บริหารจัดการน้ำนะครับประชาชนโดยทั่วไปนะครับสามารถเข้าไปศึกษาเรียนรู้นะครับในเรื่องของผังน้ำออนไลน์ได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็มีข้อมูลนะครับที่อัปเดตให้กับประชาชนได้รับรู้ตลอดเวลานะครับอย่างเช่นข้อมูลในเรื่องของปริมาณน้ำในอ่างแต่ละอ่างนะครับที่ทางศูนย์บริหารจัดการน้ำได้เก็บข้อมูลไว้นะครับรวมถึงปริมาณน้ำนะครับที่ตกเหนือจาก บนอ่างนะครับปริมาณต้นน้ำนะครับปริมาณน้ำกลางน้ำแล้วก็ปริมาณปลายน้ำนะครับที่เราสามารถรู้ได้ตลอดเวลานะครับในเรื่องของรูปแบบของผังน้ำออนไลน์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางจำปาสุธรรมปันค่ะ ชุมชนบ้านห้วยขึม ตำบลน้ำเลาอำเภอร่องกวางจังหวัดแพร่ค่ะ ฉันอีกคนหนึ่งที่ใช้ถังน้ำออนไลน์ค่ะ สมัยก่อนก็ได้ร่วมเขียนมือนะคะ ทำเป็นเส้นๆ แต่สมัยนี้เนาะ ระบบทันสมัยแล้วค่ะ ทางออนไลน์ ทางเทคโนโลยี อยู่ที่ไหนก็ดูได้ สามารถเปิดข้อมูลได้ค่ะ เราจะได้รู้ว่าน้ำหน้าฝน เยอะขนาดไหนหน้าแล้ง จะได้พอดีขนาดไหนเราจะได้รู้ทันค่ะ คือว่า ผังน้ำของอบจ.นี่ได้ประโยชน์ดีมากค่ะ เพราะชาวบ้านชุมชนก็พึงพอใจค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ